สำบายดีพี่น้องป้องปายของเฮามื้อนี้เนาะ ชุดสรุปหวยลาว เด่นสอง สาม สี่ เด่นสุด สอง สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้าชุดเหมือนเดิม พี่น้องเอ้ย อ้าว วันที่ ยี่สิบเก้าทับหนึ่งทับหกเจ็ด อ้าวมาลุ้นกันไหมเนาะพี่น้องเฮาเนาะมื้อนี้เนาะหวยลาวพัฒนาของเฮาสุดสรุป ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเฮาเนาะ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันนี้วันจันทร์เนาะพี่น้องเฮาเนาะมาพบมาพ้อกันอีกแล้วหวยลาวพัฒนา อ้าว มีเก้าชุดเนาะพี่น้องเฮาเนาะ พิจารณาเอาเองเด้อพี่น้องเด้อมักชุดใดก็ได้ ตามใจเลยพี่น้องเฮา มื้อนี้เด่นที่สี่กับสองพี่น้องเฮา สองกับสี่ เด่นสุดๆเลยมื้อนี้เนาะ อ่า มีแต่เก้าสุดเนาะพี่น้องเฮาเนาะ อืม เอฟ ซี เฮา อยู่ไทยอยู่ลาวว่าซั่นซะ ฮะก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเฮาเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องเอาเด้อเบิ่งเอากันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ อ่าเด่นไปที่สี่ เลขสี่เลขสองวันนี้ อ่าอยู่วันชัยคนล่าฝัน จัดไปพี่น้องเฮามื้อนี้จัดไป งวดว่างหันนี่โอ้ยไปเข้าที่ อ่าเลขสองพุ่นเนาะพี่น้องเนาะเป๋าหมักสองเลย อ่าอยู่วันไส้ให้ก็หาหกเจ็ด เลขหกไปเข้าที่อ่าหลักร้อย อ่ะก็เสียดายกันไปเนาะพี่น้องเนาะเลขมีเขามีหลุดว่าซั่นซะ อ่า อ่ะ ก็แค่นี้ก็เนาะพี่น้องเฮาเนาะเอาส่ำนี้กันก่อน เอาติดตามกันต่อไปเด้อพี่น้องเฮาเด้อ ขอบคุณครับ